ฮีโร่กลับบ้านวอลเลย์บอลสาวไทยจบภารกิจชิงแชมป์โลก 2022 เดินทางถึงไทย ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่เสร็จภารกิจจากการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดพวกเธอเดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกกท.พร้อมด้วยนายปรีชาลาลุนผอ.ฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศเดินทางไปรับด้วยตัวเองที่สนามบินสุวรรณภูมิสำหรับผลงานของนักตบสาวไทยสามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 2 ด้วยผลงานชนะไปได้ 4 เกมและแพ้ไป 5 นัดมี 11 คะแนนซึ่งแม้จะไม่เพียงพอต่อการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแต่ก็ถือว่าพวกเธอสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนๆชาวไทยยาวเป็นอย่างมากซึ่งหลังเดินทางถึงบ้านเกิดนักกีฬาทุกคนจะใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวหลังจากที่ต้องทุ่มเทให้เวลากับการฝึกซ้อมและเดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศหลายสัปดาห์ล่าสุดวอลเลย์บอลเวิลด์ได้จัดอันดับทีมที่ตกรอบ 2 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยลูกยางสาวไทยจบอันดับที่ 13 ในการแข่งขันครั้งนี้จากทั้งหมด 24 ชาติซึ่งถือว่าเป็นอันดับดีสุดเทียบเท่ากับที่เคยทำได้มาแล้ว 3 ครั้งเมื่อปี 1998 2010 และ 2018 หลังเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งก่อนหน้านี้ขณะที่อันดับโลกของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติอย่างเป็นทางการหลังจบทัวร์นาเมนต์ปรากฏว่าสาวไทยหล่นมาอยู่อันดับที่ 15 ของโลกด้วยการมี 207 คะแนนหลังแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาในเกมส่งท้ายโดนหักไป 4 คะแนนแล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามช่องวอลเลย์บอลแฟนคลับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ